อันนาขา
ขา
อันนามาดู อันนี้คืออะไร ที่อันนาอยากกินน่ะ
ชอบกินมาก
อะไรอ่ะ อะไรอะคะ
คืออะไรไม่รู้อะ
บาโลน่า อ่ะอันนามาเข้ากล้องดิอันนามาเข้ากล้องดิ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้อันนามาทำอะไร มากินบาโลน่าให้เพื่อนๆดูเหรอ
ใช่นี่ไง
ไหนอ่ะ มันกินเป็นไง รสชาติเป็นยังไงคะ อ่ะ บอกเพื่อนๆหน่อยรสชาติเป็นยังไงคะ ไหนชิมดิ โอ้ รสชาติเป็นไง
อร่อย
อร่อย ยังไงต่อ
ต้องเวฟก่อน
ต้องเวฟก่อนเหรอ ให้มันทำไมอ่ะ
ให้มันสุก
ให้มันสุกใช่ไหม แล้วก็มันนิ่มๆไหมมันนิ่มหรือมันแข็ง
นิ่มๆ
นิ่มๆเหรอ อันนาชอบมันเพราะอะไรอ่ะ
เพราะมันอร่อย
เพราะมันอร่อย อันนี้ซื้อมาจากที่ไหนอ่ะ
ซื้อมาจากเซเว่น
ซื้อมาจากเซเว่นเหรอคะ ใครไปซื้อให้คะ
แม่สั่ง
พี่แนนสั่งเหรอ
ได้
สั่งจากไหนอ่ะ ก็เซเว่นนะสิ ถามอะไรอยู่ได้ <laughs> ใช่ไหม อ่ะ ขอตัวอันนาขอตัวไปหม่ำๆก่อนนะคะ อ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน ก่อนไปอย่าลืมกด
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยังไงด้วยนะคะ
บาย
บ๊ายบา
บา
ย
ย